เดี๋ยวนี้ทวนในส่วนของ สมบัติของธาตุตามตารางธาตุให้ดูก่อนนะครับเนาะ ดูในส่วนของ เนื้อหาจริงๆอ่ะเนื้อหาในหนังสือก็มีนะ เนื้อหาในหนังสือเราก็มี ตั้งแต่หน้า 54 ไป สมบัติของธาตุ ตามหมู่และคาบ สมบัติธาตุตามตารางธาตุนั่นแหละ เห็นปะ เห็นไหม ไปดูโน้ตกัน นี่เป็นโน้ตวิชาอะไรไม่รู้ <laughs> สีดำน่าจะเห็นอยู่เนาะน่าจะมองเห็นอยู่เนาะ มองเห็นอยู่เนาะโอเค ครูวาดตารางธาตุให้ดูก่อน ฟังนะครูจะวาดตารางธาตุให้ดูก่อนนะครับตารางธาตุของเราที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย หมู่หนึ่ง หมู่สอง ถ้ามันเบี้ยวก็อย่าไปสนใจมันอย่าไปนี่มาก ธาตุโลหะทรานซิชัน
ครูขอสีแจมแจม
อะไรนะ
ขอสีที่แจมแจม
พอสีแจมๆใจเย็นใจเย็น อันนี้แค่วาดตารางอยู่ หมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปด ตามคาดครับหมู่หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดและแปด ข้างบนมีไฮโดรเจนอยู่หนึ่งตัวฝั่งนี้มีฮีเลียม He ตามนี้นะครับ นี่คือตารางธาตุที่เรา เรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เราเห็นอยู่เป็นประจำแล้วก็มีไอ้ข้างล่าง เป็นสีสีเหลืองแล้วกันข้างล่างอยู่อีก14ตัวตามนี้สองแถวคือตารางธาตุนะนี่ตารางธาตุ สมบัติตามตารางธาตุจะพูดถึง4อย่างเท่านั้น4อย่าง4อย่างนะอันดับแรกนะครับ ตัวแรกที่เขาจะพูดถึงก็คือ ขนาด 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 ขนาดอะตอมขนาดอะตอมจะมีสองแบบครับ ตอนที่เป็นธาตุตอนที่เป็นธาตุ กับตอนที่เป็น ขนาดอะตอม ตอนที่เป็นไอออน มีสองอย่าง เป็นอะตอมกับเป็นไอออน ไม่ work ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวไปด้านนี้เดียว ขนาดอะตอม ตอนที่เป็นธาตุ ธาตุจะคือศูนย์ กับขนาดอะตอมตอนที่เป็นไอออน นี่เป็นไอออน แบบนี้แล้วก็ค่า จะมีหนึ่งค่า พลังงาน ionize IE ionized energy พลังงานค่า EA แล้วก็มี EN สามตัว สามตัวตามนี้ เห็นป่ะ จริงๆแล้วขนาดอ่ะมันก็คือเรื่องเดียวกันขนาดตอนเป็นธาตุกับตอนเป็นไอออน เห็นป่ะ เห็นป่ะ สี่อันนี้ครูจะเขียนเป็นแนวโน้มให้ เขียนเป็นแนวโน้มให้ แนวโน้มเห็นป่ะ ขนาดครับ ดูนะ ลูกศรสีแดงเพิ่ม สีแดง ทางนี้ ดูนะ ใหญ่ไปเล็ก ฝั่งนี้เล็ก ฝั่งนี้ ใหญ่ สีแดง เอาไฮไลท์ไปเลย นั่นหมายความว่าหมู่หนึ่งใหญ่สุดหมู่เจ็ดเป็นไงเล็กสุดเราไม่นับรวมใครครับเราไม่นับรวมในส่วนของหมู่แปด หมู่แปดนี่เว้นไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเราไม่เอามารวมด้วย ให้เหลือแค่เจ็ดหมู่ถูกไหม เจ็ดหมู่ที่ต่อไปครับแบ่งตามคาบก็เหมือนกันครับ แบ่งตามคาบก็จะได้แบบเดียวกัน แบบนี้เหมือนกันแบ่งตามคาบ แต่เป็นอะไร ข้างบนเล็ก ข้างล่างใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวที่เล็กที่สุดในตารางธาตุ เล็กที่สุดในตารางธาตุอยู่หมู่7นี้คือใคร คือใคร F ฟลูออรีน F ฟลูออรีนเล็กที่สุดในตารางธาตุ F ฟลูออรีน ใหญ่สุดอยู่ตรงนี้ครับ ใหญ่สุดเพราะซ้ายมือใหญ่สุด ซ้ายมือใหญ่สุดและยิ่งคาบ1 2 3 4 5 6 7คาบ7คือคาบสุดท้ายใหญ่สุด FR FR แฟรนเซียมใหญ่สุด อยู่ในตารางธาตุที่ให้ไป อยู่ในตารางธาตุที่ให้ไปประกอบด้วยนี่คือขนาดของธาตุตามอะตอม ถ้าเป็นไอออนล่ะ กับการไอออน ถ้าเป็นไอออนครับให้จำนี้ครับถ้าเป็นขนาดของอะตอมถ้าเป็นตามไอออนคือขนาดเดิมขนาดเดิมขนาดเดิมนะ แต่ความหมายว่าขนาดเดิมไหม ก็คือตัวเดิมก่อนเป็นไอออนคือมันเสียอิเล็กตรอนหรือมันรับอิเล็กตรอนเข้าไป มันเสียหรือมันรับอิเล็กตรอนเข้าไปหมู่หนึ่งกับหมู่สอง หมู่หนึ่งกับหมู่สองมีความพิเศษคือมันชอบที่จะเป็นไงเอ่ยเป็นไอออนอะไรเอ่ย ไอออน บวก ไอออนบวก ป่ะไอออนบวก ยิ่งถ้าเป็นหมู่หนึ่งด้วยหมู่หนึ่งจะมีขนาดเป็นไงเอ่ย ถ้าเป็นไอออน จะเล็ก ก็คือมันหายไปเลยเอ่ยหายชั้นนี้ตอนมันหายไปชั้นหนึ่ง ป่ะ เพราะฉะนั้นครับกลับกันครับ กลับกันถ้าเป็นไอออน ใช้สี เขียวแล้วกัน ถ้าเป็นไอออนใช้สีเขียว มันจะกลับกัน กลับกันนะ สีเขียวกลับกันครับ ถ้าเป็นไอออน สีเขียวจะกลับกัน ยกตัวอย่างให้ดูครับ อยากให้ดูครับ ธาตุหมู่หนึ่ง ธาตุหมู่หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ11ครับ Na Na คือโซเดียมมีเลขอะตอมเท่ากับ 11 Na มีเลขอะตอมเท่ากับ 11 เวลาจัดอิเล็กตรอนจะได้เป็น 2 8 1 นี้ครับ Na ประจุบวกอยู่ข้างใน อัดกันอยู่ มีระดับชั้นพลังงานชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ชั้นที่ 3 มีอิเล็กตรอนอยู่ 1 ตัว แบบนี้ เห็นป่ะ พอโซเดียมกลายเป็นโซเดียมบวก หมายความว่าอิเล็กตรอนมันเหลือกี่ตัว มันเหลือ 10 ตัว 2 8 เท่านั้น 2 8หมายความว่าไงครับ ประจุบวกอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ มีระดับชั้นพลังงานกี่ชั้นครับ เหลือ 2 ชั้นเหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะอิเล็กตรอนตัวนี้ทำไมเอ่ยโดนดึงออกไป ชั้นระดับชั้นพลังงานชั้น อันนี้เป็นไงหายไป ชั้นนี้ก็ทำไมเอ่ยจางหายไป นึกออกไหมชั้นนี้มันหายไปมันก็เหลือแต่ชั้นที่ 2 ขนาดมันก็เลยเป็นไงเอ่ยเล็กที่สุด แบบนี้ เพราะนั้นมันเลยกลับกัน ขนาดของอิเล็กตรอนครับถ้าเป็นไปนะถ้าเป็นในส่วนของ คาบเดียวกัน ยิ่งเป็นประจุบวกก็คือหมู่หนึ่งนั่นแหละทางฝั่งซ้ายอ่ะนะเป็นประจุบวก ไว้ ประจุบวก จะเป็นไงเอ่ยมีขนาดเล็ก สีเขียวเล็ก ใหญ่ หรือจำอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเป็นขนาดตอมของไอออนครับ ประจุบวกจะ เล็กประจุลบจะใหญ่กว่า จำแบบนี้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะ ฝั่งซ้ายจะใหญ่กว่าฝั่งขวาแบบนี้ครับ โอเคป่ะ ผ่านแล้วนะ ต่อไปพลังงาน IE ครับ IE คือพลังงาน ionization เขียนภาษา ไทยก็ได้พลังงาน ionization ionization พลังงาน ionization คือพลังงานที่ ต้องใช้ คือพลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอน พลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอน ใช้ ดึง อิเล็กตรอนออกมา เพราะว่ามันจะเป็นอะไรเพราะว่าถ้าดึงออกเสร็จมันจะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็นประจุนั่นเองพลังงานในการใช้ดึงอิเล็กตรอนออก เห็นป่ะ จะบอกว่าทำไมเอ่ย แนวโน้มอ่ะมันเหมือนกับใครแนวโน้มมันเหมือนกับในส่วนของสีแดงเลยก็คือใคร เหมือนกับ ขนาดอิเล็กตรอนเลยแนวโน้มมันสีเดียวกันครับแนวโน้มมันสีเดียวกัน ครูลืมพูดถึงขนาดอะตอมขนาดอะตอมอ่ะถ้าลงล่างยังไงมันก็ทำไมครับขนาดอะตอมถ้าลงล่างยังไงมันก็ทำไมใหญ่ขึ้นแล้วเพราะอะไรเพราะชั้นพลังงานมันทำไมมากขึ้น นะลืมเขียนไปขอโทษ ข้ามไปหน่อย สีเขียว ก็คือขนาดอะตอมครับเหมือนกันครับ ถ้ายิ่งชั้นเป็นไงชั้นคาบมากขึ้นขนาดมันก็เป็นไงใหญ่ขึ้นครับ จากเล็กข้างล่างก็เป็นไงใหญ่ ใหญ่ จาก IE พลังงานในการดึงอิเล็กตรอนออกครับ นะครับแนวโน้มค่าพลังงานจะเป็นไงเพิ่มมากขึ้น ใช้คำว่าเพิ่มนะ เป็นคำว่าเพิ่ม แนวโน้มเดียวกันลูกศรเดียวกันจะเปลี่ยนคำครับเปลี่ยนคำ IE เพิ่ม IE เพิ่ม IE นี่เป็นไงเพิ่ม ซ้ายไปขวาเพิ่มขึ้น และเหมือนกันครับ ยิ่งลงล่าง IE ก็เป็นไงเพิ่มเหมือนกัน เพิ่มขึ้นเพิ่มเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ลดลงอยู่วะ พลังงานค่า IE จะลดลงเมื่อตอนเพิ่มขึ้นเมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้น
แต่เขา
นี้เพราะเหตุในหมวดเดียวกันเมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้น จะ
080
มีขนาด
นะขอเบอร์ล่ะ ให้ล่ะไหนล่ะ แต่ว่าหัวแง่เหมือนเป็นจ้า เหมือนแง่เหมือนเป็นเหี้ยเหี้ยนี่ก็ว่า ใช่ไหมพอมาได้ได้แค่นี้ได้ พอที่เบอร์ไปขอพอแล้วนะ เนี่ย แบบแย้งแบบ ที่เบอร์อ่ะ 080ให้มาขอเบอร์ได้อ่ะ อย่ามาขอเบอร์อ่ะ
อ่ะ
มาขอเบอร์กันเนาะ
IE เพิ่มหมดแล้ว ฝั่งซ้าย
0809702155
ฝั่งซ้าย
0809702155 แล้วแต่เจ็บ
แล้วกันนะ
วันนี้อย่ามาขายใคร
เสียงดังเสียงดัง
อย่ามาขายโทรมาได้ว่า เพราะว่ามันโทรมาได้ครับ แต่โทรไลน์กันได้ครับ เดี๋ยวมันเด้งเข้าไลน์ ผมก็มัน080น่ะ970น่ะ
อ่ะ เพราะนั้นครับ IE เป็นเหมือนลูกศรไปทางเดียวกับ ลูกศรไปทางเดียวกับในส่วนของ อะไรนะ ขนาดอะตอมแต่ ความหมายต่างกัน ถ้าไปทางนี้หมายความว่า IE เพิ่ม แน่นอนครับ ใช่ไหม ลดลง เพิ่มอันนี้คือเพิ่ม เพิ่ม อัน IE แนวโน้มจะเป็นแบบนี้ สีฟ้าคือ IE เพิ่ม IE เพิ่ม เหตุผลเพราะอะไรครับมาดูกันครับ การดึงอิเล็กตรอนออกครับการดึงอิเล็กตรอนออก เห็นไหมหมู่หนึ่ง อันนี้คือธาตุหมู่หนึ่งเห็นไหม หมู่หนึ่งถูกปะหมู่หนึ่งนะ ดึงออกเพราะอะไรครับง่ายไหม ง่าย ง่าย ดึงออกได้ง่ายเพราะอะไรเพราะถ้าดึงแล้วขนาดเป็นไงเอ่ยเล็กลงพอดึงแล้วขนาดเล็กลงก็คือเสถียรกว่า งั้นค่า IE ของหมู่หนึ่งจะได้เอ่ยต่ำ แต่กลับกันครับถ้าเป็นธาตุหมู่เจ็ดครูจะเขียน ธาตุตัวที่มีเลขอะตอมเท่ากับ10เท่าไหร่อ่ะ17 17ครูจะเขียนเลขอะตอมธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ17ก็คือ Cl คลอรีน7ดูนะ คลอรีนครับประจุบวกอยู่ข้างในเนี้ย17ตัวประจุบวก17ตัวอยู่ข้างในนะ ประจุบวก17 17แรงอยู่ข้างใน17มีชั้นพลังงานอยู่2ชั้น ชั้นที่3มีอิเล็กตรอนอยู่7ตัว 1 2 3 4 5 6และ7แบบนี้ครับ7ตัว จะดึงอิเล็กตรอนออก ยากมาก จะดึงอิเล็กตรอนออกนะยาก เพราะตัวมัน เวลาอยู่ในออร์บิทัล ครูชอบเขียนให้ดูเป็นออร์บิทัลนะ อยู่ในออร์บิทัลCl นี่เรียงตอนยังไง2 8 2 8 7ก็คืออะไรเอ่ย เรียงออร์บิทัลคือเรียงแบบไหน 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p เท่าไหร่ 3 p 5 1
เวนกรรม เวนกรรม เวนกรรม
อิเล็กตรอนเข้าไป1 2 1 2 1 2 1 2 1 2แบบนี้1 2จุดจุดจุด ขาดอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวจะเต็มออร์บิทัลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้อิเล็กตรอนมาจะดีมากกับพวกแปดแต่เวลาดึงออกดึงยากเพราะอะไรดึงออกยากเพราะไอ้เจ้าจำนวนอะไรเอ่ย จำนวนบวกถึง17แรง มันทำไมมันดึงอิเล็กตรอนตัวนี้ไว้17แรงดึงไว้17แรง โอเคปะ จำนวนบวกมันมีเยอะยิ่งจำนวนบวกเยอะขึ้นการดึงอิเล็กตรอนก็เลยออกได้ไงยากขึ้นเพราะฉะนั้นในคาบเดียวกัน หมู่1ถึงหมู่7จำนวนอิเล็กตรอนใครมากกว่าหมู่7จำนวนอิเล็กตรอนไงมากกว่างั้นค่า IE เวลาจะดึงอิเล็กตรอนออกเลยยากกว่า ผู้ผิดจำนวนโปรตอนมากกว่า ต่อไป EA Electron Affinity คือพลังงาน ที่คายออก เมื่อรับ พลังงานที่คายออกมาเมื่อรับอิเล็กตรอนเข้าไป มันเป็นค่าตรงข้ามกับ IE IE คือพลังงานที่ดึงใช้ดึงอิเล็กตรอนออก EA คือพลังงานที่ปล่อยออกมาเมื่อรับอิเล็กตรอนเข้าไป กลับมาที่ตัวเดิมครับ ตัวนี้ครับถ้าได้รับอิเล็กตรอนอีกเพียงแค่หนึ่งตัว จะครบกลายเป็น full fill พลังงานจะไงเอ่ย พลังงานจะถูกปลดปล่อยออกมามหาศาลเลยเพราะมันจะเสถียรมาก พลังงานจะถูกปล่อยออกมาเยอะมากเลย เห็นปะ แต่กลับกันครับ Na เขียนเป็นออร์บิทัลได้ยังไง เวลาเขียนเป็นออร์บิทัล 1s 2 2s 2 2p 6 3s 1อิเล็กตรอนใส่เข้าไป 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2แล้วยังมีอะไรนะ 3s ก็จะเป็น 3p ใช่ไหม มีอิเล็กตรอนอยู่หนึ่งตัว ใส่ถามว่าถ้ารับอิเล็กตรอนเข้าไปหนึ่งตัวเป็นไง ไม่มีความหมาย เพราะไงเพราะระดับชั้นพลังงานมันตัดไปแล้ว อิเล็กตรอนมีหนึ่งตัว ใส่เพิ่มไปตัวเป็นตัวที่สอง ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไม่ได้เสถียรอะไรมากกว่าเดิมกลับกันครับถ้าทิ้งอิเล็กตรอนคู่นี้ทั้งหมดเลยออกไปเนี่ย พลังงานจะกลับไปเป็นชั้นอะไร ชั้นสอง ก็คือที่บอกอะ เนี่ยวงนี้หายไประดับพลังงานหายไปชั้นหนึ่งเหลือชั้นที่สองเนี่ย stable กว่าเสถียรกว่ากลายเป็นอะไรครับกลายเป็น full fill เหมือนกันครับ กลายเป็น full fill เหมือนกันจะเป็น full fill ชั้นไหน full fill ของ ดัชพลังงานชั้นที่สอง เพราะฉะนั้น EA ของหมู่หนึ่งก็เลยเป็นไงน้อย พลังงานที่ปล่อยมาน้อยคือไม่เสถียร นะ EA ใช้สีเหลือง EA ใช้สีเหลือง ดีไหม ใช้สี ขาวนะ EA ใช้สีขาว EA กับ IE เป็นแบบเดียวกัน EA กับ IE เป็นแบบเดียวกัน ใช่ไหมใช่ อ๋อผิดเดี๋ยวก่อน พูดถึงในชั้นเดียวกันนะใช่
ค่าไฟ พอดีว่าเดือน มิถุนา บ้านไม่เสียค่าไฟสักบาท แล้วเดือนกรกฎา
นากรกฎา7 บาท
ต้องชำระ7.44 บาท เดือนสิงหาชำระแค่3.71 บาท แต่ตอนนี้ครูเอาไปคิดแล้วติดลบไป 1.11 บาท เราต้องหา ค่าไฟที่ แบบไหนอะเพื่อไม่ให้มันติดลบคุณนัท เขาเก็บค่าไฟแล้วเขาไปคิดอะไรไม่รู้อะของห้อง ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เลยเขาต้องเก็บค่าไฟอย่างเนี้ยของวิชาวิทย์ นะ อันนี้ส่งไปแล้ว3 เดือน พอดีของลูกนะช่องสุดท้าย เดือนมิถุนาส่งแล้ว มันติดลบไป1.11 บาท
เหลือก็ติดลบ
แต่ตอนนี้ครูให้หา ใบค่าไฟของบ้านไหนก็ได้เพื่อไม่ให้ไปคิดแล้วเพื่อไม่ให้มันติดลบเราต้องไปเอาบ้านที่ มันเสียค่าไฟทุกเดือนหรอ
ใส่
เดี๋ยวถ้าป.1 ก็ได้ทำทุกตัว
สงสัย อันนี้มันเขาจะดูนี่เหรอเรียนออนไลน์เหรอหรืออะไรหรือไม่เกี่ยว
นะ วิทย์ ส่งเนี่ย ส่งทุกเดือน
นี่อันนี้ไม่รู้จริง ไปเอาบ้านที่เขาเสียค่าไฟสัก20-30บ้านผมก็นะครับ2,000 กว่านะเดี๋ยวให้
ก็สมมติว่าเอาที่มันเยอะกว่าแล้วมันติดลบไหมอ่ะเพราะว่าเดือนมิถุนามันไม่ได้ เสียสักบาทพอเดือนกรกฎามันเสีย7.44 บาท อยู่เดือนที่3เสีย3.71 บาท
แล้วมันลบยังไงให้ได้10 ลบ 1
อ่ะคุณนะลองดูคิดให้ดูหน่อยสิ
คิดไม่ออกเลย
ต้องถามกูอะไรฟิสิกส์หรอ
ถามคุณแจงไหมครับ สอนคิดค่าไฟไม่รู้ว่า
เราถามหน่อยแล้วต้อง
อันนี้ไม่ทราบจริง ไม่ทราบจริง ผมไม่เคยทำ
มันนี่ของคิดมาแล้ว
มีการลบไปเป็นแถวไปแล้วเนี่ย
คนที่ลบอ่ะเขาให้ส่งใหม่เพื่อไม่ให้ค่าไฟที่มันไม่ติดลบอ่ะ เนื่องเลยว่าเราต้องไปเอาค่าไฟที่มันสูงกว่าใช่ไหม
ส่งบิลไฟฟ้า
แต่ของลูกคุณจ๋าคือมันไม่ติดลบไหม เลขที่15สังขันเนี่ย เห็นไหม แสดงว่าทุกเดือนเขาได้จ่ายแล้วจ่ายมากจ่ายน้อยอีกเรื่องหนึ่ง แต่อันเนี้ยค่าไฟที่บ้านอ่ะไม่ได้จ่ายแล้วก็จ่าย7 บาทแล้วก็จ่าย3 บาท
ครับ
นั่นแหละเราต้องหาให้มัน ไม่ให้มันติดลบ แต่ตอนนี้ครูบอกว่าคนที่ติดลบอ่ะให้เอาค่าไฟของบ้านไหนก็ได้เพื่อไม่ให้ติดลบอ่ะเราจะรู้ได้ไงอ่ะ เราต้องคิดยังไงอ่ะ
คิดไม่ออก7ไป3ลบ 1ลบ 1คิดไม่ออก ต้องเอาอะไรมาคิด7 2 14ไม่รู้ไม่รู้จริง ถามคุณแจงไหมครับผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงครับไม่รู้หลักการคิดเขาไง ไม่รู้หลักการคิดเขาอะ
เนี่ยเหมือนเดี๋ยวก่อนนะเหมือนจะมัน
ติ๊กถูกติ๊กถูกแต่ไม่เห็น
เนี่ย ที่ถูกนี่คือส่งบิลค่าไฟไงของ เดือนที่6เดือนที่7เดือนที่8นี้ส่งครบ3 เดือนแล้วครูมาคิด มันติดลบไป1.11 บาท สตางค์ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนจะมีอยู่
1.1 บาท
นั่นแหละ
สอนต่อดีกว่า
เดี๋ยวหาก่อนนะ
ไม่ออกเลย
ว่ามันคิดยังไง เหนื่อยแบบ
คุณนัท
นี่ขนาดเปิดพอสอบเนี่ย
ครับอ่ะกลับมา งงไม่ทราบจริงครับนี่ไม่ทราบป.3 แล้ว เพราะว่าวิชาวิทย์ก็ทำไมวิชาวิทย์ต้องคิดค่าไฟ
ให้ส่งทุกครั้งเลยนะ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษขอโทษ
ครู
อะไรอะไรเดี๋ยวใจเย็น มีครูเขามาคุยด้วย
ต่อวันอื่นได้ไหม
อะไรนะ
ต่อวันอื่น
เอาวันเอิญ อ้าวทำไงงั้นน่ะ หมดคาบแล้วเหรอ
ครูมันเกินมา10 นาที
เอาเหรอ โอเคโอเคเอาวันอื่นก็ได้ อ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะโอเค
โอเคค่ะ